15 นี้
เพียงชลาลัยใช่ไหม
ใช
ใช่
่
เดี๋ยวจะไปดำน้ำต่อ
เอาเร็วเริ่มเลยนะคะ
ว่าหนูโทรไปเหรอ
อ่ะมอสแบงค์ค่ะ
ไม่ได้โทร
ตีเหมือนวันนี้ก่อน มายังไงคะชุดสองชุดสองคน
เฮ้ยวันนี้เหรอครับ มายังไง ก็ เดินเดินมาตามผม
ด้วย
<laughs>
ตามผมม่วง
ความที่วันนี้นะครับเป็นวันสำคัญของ
อ่า
Nine Entertain
ใช
อ่า
่
เราก็จะมาแบบเบาๆไม่ได้เราก็ต้องแต่งตัวมาให้เกียรติที่นี่เลย และด้วยความที่มอสแบงค์อ่ะไม่ได้ออกงานสังคมมานานมาก
อ่า
วันนี้อาจจะเคอะเขินนิดนึง เพราะว่าเดือนที่แล้ว2 เดือนที่แล้วเนี่ยเราถ่ายซีรีส์ทุกวันเลย มันก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาได้มาพบปะ วันนี้เลยนานๆจะได้เจอก็เลยแบบขอนิดนึง
อันนี้จะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ถ่ายซีรีส์มา2-3 เดือนนะ อันนี้คือเป็นงานแรก ตื่นเต้นเหมือนกันนะ พอเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ยฮะ
อย่างคอนเซ็ปต์ของชุดวันนี้นัดแนะกันไหมอันนี้คุณมาชุดขาวคุณมาชุดดำ
อันนี้ตาม character ในเรื่องเลยครับในซีรีส์
เออ ในซีรีส์นี่คอนเซ็ปต์ในซีรีส์เลย
ใช่ครับ
เหมือนในซีรีส์เราจะน้อยชิ้นแบบนี้เหรอคะ
ยิ่งกว่านี้อีก
น้อยกว่านี้ครับ
น้อยอยู่วะ
น้อยกว่านี้อีก
เออ
สุด
มองเห็นไหมมองเห็นไหมให้ดู
ๆว้า
ว้าย
ให้ดู
เอามาเลยกล้องเขา
เออ
ใช
อ่ะ
่
อีก15นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซีรีส์ใกล้ on แล้วเพียงชลาลัยเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้เราสองคน
ซีรีส์เรื่องนี้ล่ะจริงๆตั้งใจมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ ผมได้เห็นแวบๆมาแล้ว EP 1แบบสั้นๆ รู้สึกว่าโอ้สนุกมากเลยอะเป็นการ on เวลา5 ทุ่มที่ดูแล้วไม่โคตรไม่ง่วงเลย อยากดูต่อ แล้วผมรู้สึกว่ามันจบเร็ว <laughs> มันจบเร็วมาก
นี่ไปบอกแม่ๆทุกคนบอกว่า
อ่า
เรา on ทุกวันเสาร์ใช่ไหมครับปกติวันเสาร์คนจะไปเที่ยว ก็เลยบอกว่ารีบไปเที่ยวไหมเสร็จ แล้วก็กลับมาดูเพียงชลาลัย
หรือไม่ก็หยุดไปเลย
หรือว่าก็งดเที่ยว
หยุดไปเลยเพื่อรอดูซีรีส์ของเรา
ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่าการดูซีรีส์ของเราเหมือนได้ไปเที่ยวแล้ว
ใช่ครับ
ในเรื่องราวสำหรับเรื่องนี้สำหรับแบงค์เป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
สำหรับเรื่องนี้สำหรับแบงค์เป็นไงบ้างกับบทบาทในเรื่องนี้สำหรับแบงค์เป็นไงบ้าง
ผมรู้สึกว่าผมชอบ character นี้มาก เพราะว่ามันมีความแบบ ติดหวานแล้วก็ติดเนิร์ดติดเซ็กซี่อะไรเงี้ยมันมีความ hot nerd ซึ่งผมรู้สึกว่าแบบมันดูเป็นอะไรที่ใหม่ๆในวงการบันเทิงดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็รวมถึงตัวเราด้วยแล้วก็ด้วยความที่เรื่องเนี้ยมันมีการที่ต้องใช้ skill เยอะเพราะมีการใช้ CG มีการต้องเล่นกับจินตนาการเยอะด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยมองว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเหมือนแบบเป็นซีรีส์ที่ทำให้เราได้ เขาเรียกว่าเบิกความสามารถหลายๆอย่างที่ไม่เคยใช้ แล้วก็มีโอกาสได้ใช้ในเรื่องนี้ ก็หวังว่าแฟนๆจะชอบ
จะได้เห็น CG พญานาคเลยป่ะหรือยังไง
สุด
อุ้ย
อุ้ย
เออ
ๆ รอดู EP 1เลย 15 นี้นะครับ
หล่อ
บอกเลยว่าจึ้งมาก
หล่อ เออ
ผมพูดเลยว่า EP 1เป็น EP ที่มี visual เยอะที่สุด
เออ
แต่ไม่ได้บอกว่าสวยที่สุดนะ เออ
คือด้วยความที่ เราห่างหายไปจากวงการแบบซีรีส์นานเลยตั้งแต่มังกรกินใหญ่ใช่ไหมครับ เราก็รู้สึกว่าอยากกลับมาให้แฟนๆแบบว้าว อะไรที่เราแบบทำได้ก็คือทำสุดเลย เหมือนกับว่าโอกาสเนี้ยจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ก็คือทำทุกอย่างใส่สุดใส่เต็มเลยฮะ
ใช่ ห่างไป2 ปีอ่ะ
มอสเป็นไงมอสเป็นไงบ้าง
โหยก็ ทุ่มสุดตัวฮะไม่มีคำว่ากักเพราะว่าอย่างที่บอกว่าห่างไป2
อืม
ปี
เออ2 ปี
สงสารแฟนๆมากรอนานมากก็ถือว่าเป็นอะไรที่กลับมาทวงบัลลังก์
อือฮึ
ตังรอง
<laughs>
ทำเต็มที่ครับแล้วก็มีอะไรที่ทำได้ก็ทำหมดแล้วก็คิดว่ามันดีที่สุดในชีวิตของผมแล้วตอนนี้ซีรีส์เรื่องนี้ผมรู้สึก
เออ
ถ้าพูดถึงเรื่องเนี้ยลงทุนเยอะสุดในค่ายเลยไหม กับการลงทุนเรื่อง
ก็
จริง ๆเขาก็ balance balance นะครับแต่ว่าที่ดูว่าลงทุนเยอะเพราะว่าอาจจะมีนักแสดงเยอะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆมีถึงกี่คู่นะ
แปดแปดคนสี่คู่
8 คน 4คู่เลย ก็คือจะมีแต่เขาเรียกว่า นอกจาก มอส-แบงค์ ก็จะมีเคมีอื่นๆอยู่ในนี้ด้วย
ใช่
ผมก็เลยมองว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดูลงทุนเยอะอะไรเงี้ย
มันก็เลยดูลงทุนเยอะ
เส้นเรื่องมันจะเป็นยังไงฮะถ้าก็8 คูณ 4ก็
มีมือที่สาม
<laughs> นี่มือที่สามนี่มือที่สามจะเข้ามาแล้วไม่
หยุ่มกันแล้ว อย่าเพิ่งหยุ่ม
นี่อ่ะ
ได้
กัน
อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
มือที่สามจะมาไม่ได้
อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้เป็นอีกเส้นเรื่องเหรอ
เออ <laughs>
คือเรื่องนี้จะมีความแบบว่า คนเนี้ยรับบทเป็นประธานบริษัท
อ่า
เราอ่ะเป็นแค่เด็กน้อยเด็กฝึกงานตัวเล็กๆ อยู่ในบริษัทที่ยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่ ก่อนที่จะไปฝึกงานอ่ะ เราดันแบบปัดแอปหาคู่ใด ๆ แล้วก็เหมือนแบบเพื่อนแกล้งเราอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เจอกับเขา
อ่า
ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นประธานบริษัท แล้วพอเราไปฝึกงานปุ๊บ เอ้า ประธานบริษัทของบริษัทที่เราฝึกงานคือเขาอะไรเงี้ย มันก็จะเกิดโกลาหลบางอย่าง แล้วก็อาจจะเกิด conflict ที่แบบอาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่าใดๆอะไรเงี้ย มันก็ต้องมีการแอบกุ๊กกิ๊กน่ารัก ซึ่งซีรีส์เรื่องเนี้ยเราพยายามอยากจะให้มันโรแมนติก แล้วก็มีความ comedy ด้วย ก็เลยคิดว่าแฟนๆที่ดูที่แบบเครียดจากการทำงานหรือว่าแบบรู้สึกว่าเบื่อจังเลย ถ้าเปิดซีรีส์เพียงชลาลัยเนี่ยรับรองว่าสนุกได้รอยยิ้มแล้วก็ไม่เบื่อแน่นอน ขายเก่งเนาะ
ขายเก่งมา
ขายเก่งมาก
ก สำหรับงานของเราช่วงนอกจากซีรีส์เรื่องนี้มีงานอย่างอื่นอีกไหมฮะอย่างงานแฟนมงแฟนมิตต่างประเทศนี่เริ่มหมดหรือยัง
โอ้ยจริงๆทุกอย่างมันวางไว้เป็นสล็อตของมันอยู่แล้วครับถ้าสมมติว่า on มาแล้วก็มีกระแสดีมากๆเราอาจจะดู EP พิเศษหรือเปล่า
อ้าวอ่าฮะ
อันนี้ก็น่าจะมีแล้วก็มีแฟน
มาดูด้วยกันนะ ถ้ามี
แล้วก็ fan meeting ผมมั่นใจว่ามีแน่นอนอยู่แล้วใช่เพราะว่าโอ้โหรอมาตั้ง2 ปีเนาะมั่นใจว่าจัดให้ทุกคนเต็มเหนียวแน่นอนครับแล้วก็เรียนเต้นเรียนร้องอัดมาอยู่แล้วครับ
อ่า
จริง ใช่ครับ
อ่ะโอเคงั้นฝากซีรีส์ที่จะได้ดูวันที่15นี้เลยครับเป็นอะไร
ได้เลยครับก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับผมเพียงชลาลัย Sunset X Vibe นะครับ on ที่ช่องวัน31นะครับเวลา5ทุ่มนะครับผมแล้วก็
ดูย้อนหลัง
ดูย้อนหลังได้ที่ iQIYI หรือ www.iq.com นะครับเวลา5ทุ่ม45นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ อยากจะบอกนิดนึงว่า พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกมีชื่อเรียกว่าเพียงชาลัยครับ
เออ เออ
เออก็ยังมันงามมอสกับแบงค์ลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอเซอร์กันทุกคน